อะไรพี่นพ
<laughs> จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เครื่องทำน้ำอุ่นอันใหม่
แล้วทำไมเป็นแบบนี้
อันนี้รื้อมาให้ดูไส้ในก่อน จริงๆ หน้าตามันอย่างนี้
อ่า
นี่ เป็นรุ่นใหม่สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น พอดีเครื่องเก่าพี่มันพัง
พัง
มันก็ไม่ได้ถึงขั้นพังหรอกเรียกว่ามันน่าจะเสื่อมมั้ง เพราะว่าเมื่อก่อนตอนพี่ได้มาใหม่ๆอ่ะ
อ่าเสื่อมสภาพ
4,500 วัตต์อ่ะ
เออ
พี่เปิดแค่ครึ่งเดียวอ่ะร้อนแล้วอ่ะ
ร้อนแล้ว
ร้อนเลยต้องเปิดแค่ประมาณแบบ2ใน5 2ใน6อะไรประมาณนี้มันถึงจะกำลังอาบกำลังดีฮะแต่ทีเนี้ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรแม่งต้องเปิดแบบสุดเลยถึงจะร้อน
อ่ะ เหรอ
4,500 วัตต์นะ
เฮ้ย
แล้วตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นหม้อต้ม
หม้อต้ม
หม้อต้มเด็กเชียร์ขายในร้านเขาจะบอกหม้อต้มดีฮะ
อ่าใช่
ตัวนี้หม้อต้มทองแดงใช่ไหมถ้าหม้อต้มทองแดงคือทนไม่รั่ว
เฮ้ย อ่า อ่าถูกต้อง
แต่ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นเทคโนโลยียุคเก่าแล้ว
เอาเหรอ
นี่มันยุคใหม่ต้องมาเป็นงี้
อันนี้คืออะไร
ไอ้ยะปกติมันจะเป็นแท่งกลมๆเดี๋ยวไว้ตอนถอดเดี๋ยวพี่ออกมาให้ดูว่ามาเปรียบเทียบกับตัวใหม่เป็นไง
อ่าฮะ อ่า
อันเนี้ยมันเป็นหม้อต้มที่มันเป็นตัว Aluminum Heating คือมันจะมีท่อเล็กๆขดคล้ายๆเหมือนหม้อน้ำด้านในอะ
อ่า
น้ำวิ่งเข้าไปปุ๊บมันจะขดตึ๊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 ดแล้วก็ออกมา ข้อดีคือโคตรประหยัดไฟ
ประหยัด
ใช่ดูเบอร์5ดูเบอร์5
เอ้ยโอ้ยเบอร์ห้าสามดาว
เบอร์5 3ดาวใช่คือปกติมันจะแบบไม่ค่อยได้ดาวอะไรประมาณนี้มีแค่ฉลากประหยัดไฟเบอร์5ใช่ไหม
เออ อ่าใช่
แล้วตัวเนี้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันปรับละเอียดมากทุกองศาเลย
เหรอแบบขึ้นทีละองศา
ใช่ อันนี้เป็นรุ่นดิจิตอล มันมีเป็นแบบ
ดิจิตอล
manual analog กับดิจิตอลด้วย ห้องนี้พี่ติด manual อีกห้องเดี๋ยวพี่จะติดดิจิตอลก็คือตัวนี้
ตีสองตัว
ใช่ แล้วข้อดีเขาบอกว่ามันไม่ลวก เคยเป็นไหมเราเปิดแบบเครื่องทำน้ำอุ่นทิ้งไว้ใช่ไหม แล้วพอเราปิดก๊อกอะเพื่อที่จะแบบสระผมทาสบู่อะไรให้เสร็จ
เป็น อ่า
แล้วพอเปิดมาอีกรอบนึงอะ
ร้อนร้อนแบบร้อนเลย
<laughs> ลวกเลย ตัวนี้เขาบอกไม่เป็น
อ่า
เนี่ย อันนี้เมื่อก่อนพี่เปิดแค่นี้ที่บอก
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งด้วย แล้วก็ถ้าหน้าหนาวพี่ก็เปิดครึ่งหนึ่งเนี่ย
อ่า
ตอนนี้พี่เปิดเท่านี้
สุดเลย
เดี๋ยวจะหาว่าโม้เปิดสุดไปงี้ฮะ มาลองดูน้ำดูดิ
อ่า
เอามือลองได้เลย
เออมันไม่ร้อนเหรอ
มันร้อนมันอุ่นๆแหละ แต่มันก็ยังอุ่นไม่พอ ไม่รู้มันเป็นไร มันเสื่อมแล้วมั้ง ใช้มา3 ปีก็เลยเอามาเปลี่ยนใหม่
อ๋อเสื่อมสภาพ
เดี๋ยวรอเขารื้อตัวนี้กัน
A few moments later.
นี่เลย พี่เขากำลังติดอยู่
ติดอยู่
จริงๆติดไม่ยากนะ บ้านโครงการข้อดีคือมันมีสายไฟมารอแล้ว
อ่า
ใช่ เรามาลองดูสาย เห็นสายไฟไหม
อืมสายไฟทำไม
ติดเครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้บอกก่อนเลย ต้องมี3เส้น
สามเส้น
สายดินสำคัญสุด
เหรอ
<laughs> ไม่มีสายดินนี่ไฟดูดตายนะ
โอ้
แล้วรู้ป่ะข้อดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไร มันมีตัวระบบตรวจสอบสายดินด้วย คือถ้าสมมติสายดินมันไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ได้ติดตั้งอ่ะ มันจะมีไฟกระพริบที่เครื่องหมาย earth และตัวหน้าจอที่บอกอุณหภูมิอ่ะ มันจะแสดงผลเป็นคำว่า E5 ด้วยทำให้รู้ว่ามีปัญหาที่สายดินนะ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องเล็กมากอ่ะ ตัวนี้พี่ติด 3,500 วัตต์
อุ้ย
แล้วก็เครื่องในห้อง 4,500 วัตต์
มันทำความร้อนได้เร็วใช่ปะ
ถามว่าเร็วไหมเร็วแล้วอันนี้พี่ลองยี่ห้อใหม่มันเป็นของยี่ห้อ Safe เขาบอกว่าข้อดีคือมันไม่ลวกมันไม่ร้อนลวกมันมีตัวระบบตัด
เซฟ อ๋อถ้าเปิดแล้วร้อนเลยเออจริงนะเวลาเรา
เคยไหมแบบลืมตั้งระดับอ่ะแล้วพอเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้โหแม่งร้อนลวกเลยนะ
มันจะเป็นอาการแบบเราอาบน้ำอุ่นแล้วก็กลับมาล้างตัวอีกครั้งอะแล้วน้ำมันจะร้อนมาก
ใช่ใช่อันนี้เขาบอกมันไม่ร้อนลวกเดี๋ยวรอดูให้พี่เขาติดตั้งเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวลองเล่นกันดู นี่เลยถอดออกมาแล้วเป็นไงต่างป่ะ
อ่าต่าง
ตัวเนี้ยเป็นระบบหม้อต้มก็คือมันจะเอาน้ำตัวเนี้ยเข้ามาใช่ไหม
อ่า
แล้วไอตัวสายไฟ2ตัวเนี้ยมันจะทำให้หม้อตัวเนี้ยมันร้อนแล้วน้ำที่มันอยู่ข้างในมันก็จะต้มให้เดือด
ร้อนร้อน
ดังนั้นร้อนช้า
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็หม้อมันต้องกระจายแล้วแผงมันน้อยอันนี้คือ 1แล้วร้อนช้าแล้ว2ก็คือพอเวลาเราปิดเครื่องแล้วอ่ะน้ำมันจะหยุดไหลฮะน้ำที่มันโดนต้มคาตรงเนี้ยมันจะร้อน
อ๋อ เอามันจะร้อน
แต่พอเป็นตัวนี้พอเรามาดูมันเป็นแบบ Aluminum Heating
อ่า
ตัวเนี้ยถ้าเราเห็นนะเห็นท่อทองแดง3เส้นนี้นะ3เส้นนี้ 3เส้นนี้
อ่า มันมีซี่ซี่
มันจะเป็นขดอยู่ตรงนี้แล้วก็ขดกลับมาซึ่งตัวน้ำเนี่ยมันจะวิ่งสลับกับตัวท่อทองแดงข้างใน
อ๋อวิ่งบนท่อ
ก็คือมันจะแยกกันส่วนที่มันร้อนอ่ะมันจะแนบข้างท่อน้ำแล้วมันจะให้ตัวท่อน้ำอ่ะดูดความร้อนเข้าไปแล้วก็น้ำมันจะร้อนดังนั้นอันเนี้ยน้ำที่มันคาท่อมันจะน้อยมาก
อ่า อ่ะฮะเข้าใจละ
ดังนั้นเวลาพอปิดปุ๊บอ่ะมันจะไม่ร้อนเดือด
มันจะไม่ร้อนเดือด
มันจะไม่ลวกอันเนี้ยคือความแตกต่างเลยที่เป็นระบบหม้อต้มกับ Aluminum Heating แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่พี่เห็นเลยนะ
อ่ะ
พี่ว่าพี่เปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะ น้ำพี่แรงขึ้น
อ้าวทำไมอ่ะ
ดูท่อดิท่อนี้เล็กนิดเดียว
อ่าท่อเล็ก
แต่อันนี้ท่อขาน้ำเข้าขาน้ำออกท่อใหญ่กว่าเยอะเลย
อ๋อ
ดังนั้นไม่ต้องมี pressure เยอะน้ำก็จะแรงขึ้นโอเคงั้นเดี๋ยวเอาอันนี้ให้พี่เขาติดเลยไปลองดูกัน
โอเค
One week later.
ผ่านไป1อาทิตย์
เป็นไง
บอกเลยแม่งดีกว่ารุ่นหม้อต้มโคตรเยอะ
เหรอเฮ้ย
คือถ้าเราเซตอุณหภูมิไว้ว่า38อ่ะ
อ่า
เราจะเปิดน้ำแรงเราจะเปิดน้ำเบาเราจะปรับน้ำเป็นยังไงก็แล้วแต่น้ำแม่งจะร้อน38ตลอด
เฮ้ยเหรอโอ้ดีดิ
ดีอันนี้พี่พามาดูเลยตัวนี้ก็คือมันเป็นแบบหมุนใช่ป่ะ
อ่ะ อ่าเป็นแบบหมุน
พี่ลองเซตไว้ให้ซักอยู่ที่35แล้วกัน
35
พี่ลองเปิดน้ำนะ
อ่ะ
ปึ๊บ นี่ตอนนี้คืออุณหภูมิน้ำจริงๆ 31เดี๋ยวรอเครื่องทำงานก่อน
อ่ะ
นี่พี่เปิดน้ำสุด
อ่ะ
ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะ
3,000 วัตต์
35 องศาแล้ว
อ่า35ละ
ถ้าเกิดหลีเป็นไงลวกเลยฮะ
ร้อนร้อนขึ้นอยู่แล้ว
โอเคพี่หลีปุ๊บ
อ่า
อันนี้น้ำอ่อนเอื่อยเลย
อ่า
ตัวเลขร้อนร้อนร้อนแล้วดู
อ่าร้อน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 
กลับมาแล้ว
เออ
คือมันจะเปลี่ยนกลับมาอย่างเร็วมากคือเราจะเซ็ตน้ำยังไงผมเปิดกลับมาแรงขึ้นนะ
อ่า
อุณหภูมิน้ำมัน drop ลงไปฮะ
อ่า
ปึ๊บแล้วรอสักพักหนึ่ง
เฮ้ย
มันดีมากอ่ะคือตามที่แม่งเขียนข้างกล่องไว้เลยว่ายังไงก็ไม่มีทางรั่ว
เออ เออ
อันนี้คือดีจริงชอบเลยอ่ะตรงที่แบบ มันปรับเปลี่ยนกำลังวัตต์อัตโนมัติ
เร็วด้วยนะเนี่ยใหม่
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไรอ่ะ
แม่งประหยัดไฟกว่าตัวเก่า
อ้าวเหรอ
ใช่อันนี้เห็นฉลากแล้วใช่ไหมเบอร์ 53ดาว
อ่า เบอร์53ดาว
ลองคิดภาพตามพี่ดีๆนะ
อืม
ถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นตัวเก่า
อืม
สมมติเราตั้งไว้ที่เที่ยงก็คือตรงกลาง
เที่ย เที่ยงตรงกลางอะฮะ
เราเปิดน้ำแรงสุดเลยเสร็จปุ๊บเราหลีน้ำมันร้อนขึ้นใช่ป่ะ
อ่า
แปลว่าเครื่องมันทำไงกินไฟเท่าเดิม
กินอ๋อจริงจริงจริงใช่ใช่
ใช่ไหมไม่ต้องกินไฟเท่าเดิมสมมติว่าตรงกลางมันคือ 3,000 วัตต์เครื่องมันจะกินไฟ 3,000 วัตต์ตลอดแต่พอเป็นในตัวเนี้ยตั้งไว้ตรงกลาง35องศา
ใช่
3,000 วัตต์
อ่า
แต่พอเราหลีน้ำการกินไฟมันจะลดลงเหลืออยู่แบบ 2,000 วัตต์
เออ
1,800 วัตต์ประหยัดไฟ
เออใช่
อันนี้เลยนะคือแบบแม่งเจ๋งมากแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งอันนี้พี่ไปลองหาข้อมูลมาไอ้พวกหม้อต้มกับ Aluminum Heating อ่ะ
อ่าทำไมเหรอ
ที่พี่บอกจำได้ป่ะเครื่องเก่าของพี่พี่เปิดแบบเมื่อก่อนซื้อใหม่ๆอ่ะไม่ถึงครึ่งก็ร้อน
อ่า ใช่
เดี๋ยวนี้เปิดสุดถึงจะร้อนพอ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันมีตะกัน
อ๋อเหรอ
อารมณ์เหมือนชุดน้ำคอมอ่ะที่ใช้ไปนานๆมุมน้ำมันจะมีตะกันเกิดขึ้นมาหรือว่าเตารีดไอน้ำ
อ๋อ อ่าจริงจริงเตารีดมี
เตารีดไอน้ำถ้าใครไม่รู้นะเวลาเราจะรีดผ้าต้องใช้น้ำกรองเท่านั้นถ้าสมมติไม่ได้ใช้น้ำกรองอ่ะมันจะมีตะกันแล้วก็พุ่งออกมาเป็นเศษขาวๆเคยเห็นใช่ไหม
ใช่แล้วก็ติดเต็มเสื้อเลย
ติดเต็มเสื้อเลยแล้วก็เตารีดมันจะเสียด้วยอันนี้พอมันเป็นแบบ Aluminum Heating นะท่อน้ำกับตัวให้ความร้อนมันจะแยกออกจากกัน
อ่า
แล้วมันจะส่งถ่ายความร้อนคนละแบบดังนั้นไอ้ตัวให้ความร้อนอ่ะมันจะไม่โดนจุ่มน้ำโดยตรงมันจะไม่เกิดตะกัน
อ๋อ
100%
อุ้ยอย่างเงี้ยอายุการใช้งานก็มากขึ้นเลย
รับประกัน10 ปี
โอ้โห10 ปี
ใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนพี่ไม่รู้แต่ยี่ห้อ safe ประกัน10 ปีนานจริงแต่ตัวเนี้ย 3,500 วัตต์ถ้าสมมติเป็นคนชอบอาบน้ำแบบร้อนจัดๆนะอย่างตัวเนี้ยถ้าพี่ลองปรับแบบให้มันร้อนจัดๆไปเลยแหละแต่ว่าน้ำที่บ้านแรงอ่ะมันอาจจะได้แค่ประมาณ40 องศามันขึ้นอยู่กับน้ำด้วยถ้าน้ำบ้านยิ่งแรงยิ่งต้องใช้วัตต์สูง แต่ถ้าน้ำที่บ้านไม่ได้แรงมากเนี้ยใช้วัตต์ต่ำมันก็ร้อน
อ๋อ ก็ร้อน
ใช่แต่ถามว่ามันเอาแบบจนเราอาบได้ไหมอ่ะเมื่อกี้น้ำ28 องศาเครื่อง 3,000 วัตต์ก็ตั้งมา36 องศา37 องศาได้สบาย
เออ
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งที่พี่ใช้ 4,500 วัตต์ไป
เหรอ
นี่อีกตัวเป็นหน้าจอทัชสกรีน
เอออันนี้ทัส
ใช่แล้วข้อดีไม่มีทางไฟดูด
เอ้าเหรอ
มันเป็นพลาสติกหุ้มไว้อย่างดีที่ตอนแกะเห็นว่ามันเป็นสปริง
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วเราแตะพวกนี้มันก็ยังไงไม่มีทางโดนดูดอยู่แล้วตัวนี้ก็คือวัตต์สูงกว่า 4,500 วัตต์สมมติอยากอาบน้ำร้อนเป็นคนชอบอาบร้อนเลยฮะแต่อาบร้อนมากก็ไม่ดีนะผิวแห้ง
อ่า ผิวแห้ง
พี่ลองเปิด นี่อุณหภูมิน้ำที่แท้จริง33แล้วเดี๋ยวรอมันทำงานเดี๋ยวมันจะร้อนแต่เร็วเร็ว
เออ เออเร็วนะเว้ย
อันนี้บ้านพี่น้ำพี่แรงมากนะ
ใช่
เนี่ย35 36 37สมมติพี่รีน้ำ38เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปอันนี้ยังไม่ได้รีนะพี่ลองรีนะให้เบา
อ่า เออ40แล้ว
เนี่ย40 38มันก็จะแบบ detect ได้รวดเร็วมันจะบวกลบประมาณ 1-2 องศา 39 40อ่ะพี่หลีน้ำลงไปอีก แป๊บนึงกระเด็นอ่ะหลีน้ำให้เบาเลยนะ
เออ
นี่ อ่ะให้ดูเลยหลีเบาๆตึ๊ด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 
ดีเบา
ดูถ้าเป็นเครื่องทั่วไปมันก็จะร้อนอย่างนี้แล้วก็คา45 48ไปเลยใช่ปะดูกลับลงมา40พี่ยังอยู่ได้เหมือนเดิม
อ่าใช่ใช่ เออไว้ยดีอ่ะ
อ่ะพี่เปิดแรงสุดนะเดี๋ยวมันจะลงไปร้อนไม่ทันเนี่ย36 35แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งกลับมาแถว40
เออ เออ
36นะค่อยๆปรับ
เออ
คือมันจะพยายามทำรักษาให้อยู่แบบตามที่เราเซตอ่ะ40 องศาเนี่ย38ก็ขึ้นมาแล้วน้ำพี่ก็ได้ตลอด แต่ข้อดีคือตอนหลีน้ำเนี่ยแหละเนี่ยหลีให้เบา
เออดีจริงบางทีเราจะล้างหน้าแบบเนี้ยไม่ต้องลง
ใช่อยากเปิดแค่นี้เนี่ยมันก็จะเด้งแล้วพอน้ำออกปุ๊บมันก็จะลดลงอันนี้คือพี่เปิดเบามากมันก็ลงเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
เออ เออน้ำไม่ต้องลวกหน้าด้วย
ใช่
โอ้โหอย่างดี
อันนี้ดีจริงซึ่งตัวเนี้ย 4,500 วัตต์พี่ลองแล้วถ้าน้ำ28 องศาแล้วความแรงบ้านพี่ปั๊มน้ำประมาณ250 วัตต์พี่เปิดแบบแรงสุดพี่ชอบอาบน้ำแรงฮะ
อ่ะ
มันทำความร้อนได้จริงนะแบบที่ได้ใช้จริงเลยนะ
อ่ะ
ประมาณ 42 องศา
อุ้ยพอแล้ว42 องศาโอ้ใช่
42 องศาก็โคตรร้อนแต่ถ้าอยากร้อนกว่านี้ไปซื้อตัว 5,500 วัตต์ถ้าบ้านปั๊มน้ำใหญ่อย่างเงี้ยน้ำแรงจัดๆใช่ไหมซื้อ
อ่า
5,500 วัตต์เลยพี่เห็นราคาต่างกันแค่ไม่กี่ร้อยสรุปก็คือต่อไปนี้ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นพี่จะไม่ซื้อหม้อต้มแล้วแม่ง 2-3 ปีงงเลยอ่ะแบบไม่ร้อนแล้ว
อืม
อย่างนี้ดีกว่า10 ปีใช้ยาวๆประมาณ10 ปีแต่บอกกันนะประกัน10
ประกัน10 ปีเนี่ยโอ้คุ้มอะคุ้ม
ปีเนี่ยเขาประกันในส่วนของตัว Aluminum Heating ที่มันให้ความร้อนแต่ตัวเครื่องเนี่ยระบบอ่ะเขาประกันอยู่ที่1 ปีแต่เอาจริงๆพี่ว่าแม่งแค่นี้อุ่นใจแล้วโอเคประมาณนี้แล้วกันรอบหน้าน่าจะไม่มีแล้วมั้งบ้านนี้จะต้องซ่อมบำรุงอีกเนี่ยพี่อยากไปอยู่บ้านใหม่จะเต็มทีแล้วเนี่ย
เออ
ซึ่งนี้นะถ้าสมมติใครดูผมแล้วบอกว่าเฮ้ยอยากได้พี่สั่งซื้อที่ไหนอะไรงี้ผมแปะลิงก์ไว้คอมเมนต์แล้วครับผมไปได้มาตอนเดือน 11 11 นะครับได้ราคาโปรดีซึ่งคิดว่าคลิปนี้น่าจะลง 12 12 มั้งลองดูเอาแล้วกันเผื่อกดทันมีโปรอีกคุ้มๆครับ ผมจะบ้านใหม่พี่รู้เลยห้องนอน master พี่จะติดเครื่องทำน้ำร้อน
ทำไมอ่ะ น้ำร้อนเหรอ
น้ำร้อนนะอันนี้เครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อ
รู้แหละจะใช้ของอะไร
ใช่เออเออประกัน
ของเซฟนี่แหละเพราะว่าแม่งจะได้ไม่ต้องร้อนลวกมือด้วย
เออจริง
จริงดีจริงครับ confirm ใช้มาแล้วอาทิตย์หนึ่งสุดยอด